สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่รีโนเวทบ้านให้ดูนะครับ ในคอร์ส จับมือทำอสังหาพารวย โดยผมครูน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งกลับมานะครับจากการไป ยื่นแบบบ้านที่อบต.นะ ก็เลยมา สายๆนิดนึงนะครับ วันนี้ ดูความคืบหน้ากันนะครับ เมื่อวานทาสีนะ เห็นไหมครับข้างบน เสร็จหมดแล้ว แต่ส่วนของตัวเหล็กเดี๋ยวจะมาทำต่อนะ ถ้าทำเสร็จแล้วมันจะเป็น สีดำแบบนี้ นะครับแล้วตรงส่วนนี้นะครับที่เป็น เหล็กถ้าเราดูข้างล่างเราจะเห็นว่าเป็นเป็นเหล็ก ก็ทาสีแล้วนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับ ตัวบ้านเลย ตอนนี้ช่างก็กำลังทำ ฝ้าอยู่นะครับเป็นฝ้าห้องโถงใหญ่ กว้าง แปดคูณสี่นะกว้างเลยวิธีการทำนะครับก็ต้องหาแนวก่อนนะ หาแนววิ่งรอบ ตั้งแต่ ทุกรอบเลยนะครับหาแนววิ่งรอบเลย แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็มาซอยนะครับ วางแนว ตัวยาวปึ๊บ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 นะครับ เกี่ยวลวดไว้นะ แล้วก็ มันจะมีตัวเล็กอะตัวสั้นสามสิบขายแยกต่างหากเนี่ยจะมีตัวยาวแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีตัวสั้นนะ ตัวสั้นอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันก็จะพอดีกับฝ้าฝ้าตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้รัดลวดไว้นะครับ ก็ให้มันเป็นระนาบเดียวกัน แนว เส้นแดงๆเนี่ย ก็ดีดเต้าไว้แล้วนะครับ พอทำเสร็จแล้วมันยังไงตันตันตันนี่เลยเห็นไหม คือห้องเนี้ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เหลือเก็บเนี่ยเก็บสีที่มันแบบแลบๆออกมานิดนึงนะครับ ก็ช่างสีก็กำลังเก็บอยู่ บรรจง แล้วมันก็จะเหลือตรงนี้นะครับคือ เป็นส่วนของปลั๊กตรงนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่ นะประตูก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละเหลืออีกนิดๆหน่อยๆเนี่ยสีแบบ สีตัววงกบเนี่ยมันมาโดนไง ห้องนอนที่สอง ก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกันนะครับเห็นไหม หน้าตาเดิมนี่ลืมไปเลยนะครับลืมไปเลยว่า มันเคย เน่าขนาดไหน <laughs> อ่ะแล้วมาดูตรงนี้เนี่ยอันนี้ตัวพัดลมดูดอากาศนะครับ ลมดูดอากาศ จะต่างจากห้องนี้ นะ คือห้องนี้เนี่ย มันเป็นแนวฝ้าเดิมซึ่งเขาติดฝ้าไว้เห็นไหมครับว่า มันมันมันเตี้ยนะครับเราดูจากแนวนี้นะ ก็ประมาณแค่นี้เองนิดเดียวนะครับแต่พอ มาดูห้องนี้ยกขึ้นไปเห็นไหมยังไง กว้างขึ้นนะครับ พอห้องมัน สูงขึ้นโปร่งขึ้นมันก็น่าอยู่ขึ้นนะครับ สีฟ้าสะอาดเลย นะ แล้วก็ฝ้าก็สีขาวพื้นกระเบื้องก็ปูใหม่นะครับลายหินอ่อน และก็ตัดด้วยคิ้วน้ำตาล มันแล ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับห้องน้ำก็เก็บสีฟ้าเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องคิดมากนะครับทาสีเดียวกันไปเลย ช่องนี้ก็เอาซิลิโคนยิงอัดเข้าไปแล้วนะครับตอนแรกมันจะมีระยะห่างอยู่ พออัดเข้าไปเนี่ยมันจะเรียบเลยนะครับเราก็ต้องดูงานตรงนี้ด้วย เนี่ยรอบเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาในใน Messenger ก็ได้นะครับถ้าเกิดมีเวลาก็จะตอบเรื่องเกี่ยวกับคอร์สอสังหาเนี่ยผมได้ให้ทุน หลายประการกับเพื่อนๆแล้วทุนห้าประการใช่ไหม ทุนห้าประการเพื่อนๆต้อง มีตัวแปรอีกหลายอย่างนะครับในการที่จะ เข้าสู่การเป็นนักพัฒนาอสังหา แบบง่ายๆโดยไม่เจ็บตัวต้องมีทุนอยู่ห้าประการนั้นนะครับแล้วก็มีทุน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ปรึกษาที่ปรึกษาของ เพื่อนๆหรือว่าของเราแต่ละคนสามารถให้คำปรึกษาที่ดีได้แค่ไหนนะครับ ผมก็จะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจนะครับให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะเป็นประโยชน์มากนะครับคือ ตัวแรกเลยนะครับ คือที่ปรึกษาที่ หวังดีนะครับ ที่ปรึกษาที่หวังดีเราจะเคยเจอบ่อยนะครับ เช่น ผู้ปกครอง นะครับ คนที่เป็นห่วงเป็นใยเรานะครับ หวังดีนะ ว่า เขาจะแนะนำนะครับ ให้เราทำใน สิ่งที่คิดว่าดีนะครับอันนี้คือระดับที่ปรึกษาอันดับระดับหนึ่งนะครับ ระดับที่สองนะครับคือ ที่ปรึกษาที่ มีความรู้ อืม เห็นไหมฮะว่ามีสองอย่างแล้วคือคนที่หวังดีกับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ก็ได้นะครับอย่างแม่อย่างแม่ผมเองก็หวังดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีความรู้นะ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาเนี่ยแม่ก็จะบอกให้ ระวังนะคือ เอ่อเป็นห่วงนะคือหวังดีแต่ว่าไม่ได้มีความรู้ไงนะครับ อันนั้นเป็นปัญหาถ้าเกิดผมเชื่อตามแม่นะครับผมจะได้รับความหวังดีจากแม่แต่ ผมจะไม่ได้ความรู้จากแม่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องหาความรู้ในการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือตัวที่สอง ที่ปรึกษาที่มีความรู้อันนี้เพื่อนๆจะเจอเยอะนะครับในในโรงเรียน ในโรงเรียนก็จะมีคุณครูนะครับที่มีความรู้นะ อ่านหนังสือมาเยอะแล้วก็อาจจะเรียนจบปริญญาตรีหรือว่าฟังเขาเล่ามานะครับก็มีความรู้จากหลายๆช่องทางนะครับแต่ อันดับที่สามนะครับคือ ที่ปรึกษาที่มีปัญญานะครับ ต่างจากความรู้นะครับ ไม่ใช่แค่รู้เขามีประสบการณ์ มีปัญญาเคยทำมาแล้วเคยลองผิดลองถูกเคยมีประสบการณ์ผ่านมานะ อย่าง คนโบราณเขาจะบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ แต่น้ำร้อนของคนโบราณใช้กาต้มน้ำ น้ำร้อนของคนปัจจุบันใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับบางอย่างเอามาใช้ไม่ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างนี้นะก็มีที่ปรึกษาของเรานะครับที่เป็นห่วงเรานะครับ ที่ปรึกษาคนที่สองก็คือที่ปรึกษาที่มีความรู้นะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาระดับที่สามคือ ที่ปรึกษาที่มีปัญญานะครับ เพื่อนๆเวลาจะไปปรึกษากับใครเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องอสังหาเพื่อนๆจะปรึกษากับพ่อแม่หรือเปล่านะครับ พ่อแม่มีความรู้หรือเปล่าพูดกันตามตรงนะครับว่า เวลาผม ลงทุนอสังหานะครับ ผม จะไม่ปรึกษาแม่เลยนะครับ ใช่ไหม เพราะว่าแม่อยู่ระดับที่เป็นห่วงเรานะ ดูแลเรื่องอื่นได้แต่เรื่องการลงทุนเนี่ย แม่จะไม่สามารถให้คำปรึกษาได้ผมก็ต้องไปหาเรียนนะครับ หาเรียนกับคนที่รู้มีประสบการณ์ ในการทำ นะ จึงจะประสบความสำเร็จแต่คนที่เขารู้แล้วก็มีประสบการณ์ เขามีความห่วงใยเราหรือเปล่านะครับ เขามาดูเราหรือเปล่าตอนเราตอนเราทำตอนเราล้มตอนเราเอ่อเจอปัญหาเราถามเขาตอบเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ต่อให้มีความรู้นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยเราเนี่ย มันก็ สู้คนที่ มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์แล้วเป็นห่วงเป็นใยเราไม่ได้นะครับ คอร์สของผมก็เลยไม่ได้รับเยอะ เพราะว่าผมใส่ใจเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยลูกศิษย์นะครับแต่ถ้าเกิดลูกศิษย์มาทีละเยอะๆต่อให้เราห่วงใยเราก็ take care เป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่มีเวลาให้แปลกใจไหมเพราะฉะนั้น คอร์สของผมก็เลยราคาสูง นะครับเพราะผมใส่ใจเรื่องนี้นะ เราต้องเป็นคนที่ เป็นห่วงเป็นใยลูกศิษย์ได้นะในระดับของผมนะในระดับของคนอื่นไม่ไม่รู้แล้วแต่นะครับ อันที่สองก็คือเราต้องมีความรู้ที่จะ ตอบปัญหาของแก้ปัญหาของลูกศิษย์ได้ในระดับที่มีปัญญา นะครับ มันเลยเป็นความแตกต่างของคอร์สอสังหาทั่วไปนะครับคอร์สอสังหา ทั่วไปก็จะใส่สูทเรียนกันในห้องประชุมใช่ไหม ของผมแต่งตัวอย่างนี้เลยสบายสบาย คือถ้าเกิดเจอผมข้างนอกในวันที่แบบไม่ได้ทำการสอนก็เป็นแบบนี้นะครับ สบายสบายแล้วคนเรียนก็ไม่ต้องเก่งนะครับคุณไม่ต้องใส่สูทมาไม่ต้องใส่รองเท้าหนังอะไรมา ชีวิตคุณเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามันจะลุยกันของจริงนะ ผมจะใส่สูทไปคุยกับเวลาซื้อที่ดินเนี่ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องที่ดินให้ดู คุณใส่สูทเข้าไป แต่งตัวเข้าไปคุยกับเจ้าของที่ดินเพื่อที่จะขอซื้อที่ดินเนี่ย การเชื่อมต่อมันไม่ได้เพราะว่ามันผิดธรรมชาติ นะครับ เรา คุณคุณก็รู้เลยว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นมันเป็นมันไม่ผิดมันมันผิดปกตินะ <laughs> ร้อนตับแลบอย่างเงี้ยใส่สูทมาเอ่อใส่สูทกางเกงขายาวผูกไทมานะครับ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ เราเรียนของจริง เราเรียนแบบเรียว จอดรถเลยบางทีจอดรถเลยไปกับลูกศิษย์จอดรถแล้วก็ เข้าไปคุยเลย นะครับ เราทำตัวแบบธรรมชาติปกติไงแล้วมันจะทำให้เข้าถึง ผู้อื่นได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องทำตัวแบบ เวอร์วังอลังการนะอันนั้นจะเป็นเป็นกำแพงนะครับ เป็นกำแพงลำบากนะครับ สอนกันแบบจริงๆจังๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาหรือไม่ก็คุณก็ไปหา ที่ปรึกษาหรือว่าใครก็ได้ที่เขามีเงื่อนไขสามอย่างนี้นะ คือเขาห่วงใยเราจริงนะครับไม่ใช่แค่เอาเงินแล้วก็ลา นะ สองคือเขามีความรู้จริงหรือเปล่านะมีความรู้ศึกษาความรู้มาพอหรือเปล่าสามคือเขาอยู่ในระดับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอที่จะสอนหรือเปล่า นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับขอพระเจ้าอวยพร เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ